ถามว่ากูเลยที่เพลงคลิปขาขอพรได้ เอาความเจ็บปวดแล้วค่อยเชื่อ
มันเป็นอย่างเดียวนี้คือต้องโทร
ขอมาลูก ขอโชคขอลาภมันเจ็บอย่างบอกมันจะหายหายแล้วค่อยเชื่อกู
ถ้ามาทางหัวนั้นจะติดทำไม
มานั่งลง ในน้ำมนต์กูเดี๋ยวละอันนี้กูลาดลงไปซื่อๆหอมบ่ลูก กูตักบ่หอมไม่ได้กูใส่ดึงหอมเพราะกูเป็นอันนี้กูอยู่เองเต้าหรือลูกนี้ เป่าลูกบีบเหมือนมันอะไร
เป่าแล้วครับทุกคนนะครับห้ามโยนสิ่งของลงเลยนะครับ
เป็นไร
แม่มาเอาน้ำนะครับ
มานะเจ็บแข้งเจ็บขาบอกเขารู้ เจ็บอะไรนั่งลงอ่ะดูดูนั่งลงลูก
ให้อาจารย์
นั่งลงแล้วกูจะบอก หันหน้ามานี่นั่งมานี่ พูดดังๆสาธุโอมเนี่ย ยืนอยู่นี้
ทุกคนนะครับรับทราบนะครับข้อปฏิบัตินะครับ
ยืนอยู่นี้ คือปู่ศรีสุโธ
ข้อห้ามนะครับห้ามโยนลงไปสิ่งของนะครับ
ภาพเป็นจริง
เออถ้าจะโยนจริงๆก็โยนมาใส่นี่นะครับห้าม
ไม่ใช่ร่างทรง ให้ข้าพเจ้าหายเจ็บตรงนี้ พูดสิ ข้าจึงจะเชื่อ ข้าเป็นปู่ศรีสุโธ อยู่ที่นี่ข้าถามเลยตัว ลูกลูกลูก พูดดังๆมึงจะรู้สะบัดแขนขึ้น
ลุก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 
ใช่ไหม หายใช่ไหม หาย กลัวไหม ไม่พยายามเพิ่นยังไหวกูก็พามึงมาเขาบุลุกกูถามมึงอ่ะ
กอกหนึ่งขวดเป็นสิบขวดนะครับกอกน้ำนะครับ
มึงหายแล้วบ้างด้วย
วันเปียกโอ้ย
กราบได้หรือยังทีนี้ โง่เองอ่ะ
มันเป็นอะไรพี่น้อง
ตื่นบอกแบบ
ใจ
กูใจดีกูไม่น่าเจ็บเจ็บแอวกราบกูสามเทือยี่นี่เป็นยัง
ไม่พูดอะไร
ถ้ามึงกราบสามเทือกับพวกเศร้าผู้ใดกราบกราบอยู่กับเศร้าสูกราบเศร้าผู้ใดถือว่ากูไปนั่งทรงกูจริง
น้ำศักดิ์สิทธิ์กับปู่กับย่าขอบารมีท่านปู่ท่านย่า
ร่างทรงกูที่กราบเศร้า ใช่ไหม ร่างทรง
ให้
ลุกเบิ้งลุกเบิ้งไม่แห้งหมดแบบ พูดเลยมันบอก
หนึ่งสอง
เป็นได้ไหน เศร้าเหรอ
ท่านย่า
จะอาบน้ำอันนั่งลง เศร้าเลยบอก
หนาวหมดเศร้าแล้วว่าหนาวบ่
กูแบบ บอกน้ำมันกูเศร้า ขอ